มาครับพบกับผมอีกแล้วทีเล็กกับการตามล่าหาแพ็คฟีเจอร์ครับกับแพ็คนี้เนี่ยเรียกว่าใครที่บ่นว่าเมื่อไหร่ Iconic จะมาครับเรียกว่าแพ็คนี้ตอนนี้มาแล้วสำหรับวันนี้นะครับแพ็ค Iconic Moment ของ JUVENTUS ม้าลายนั่นเองครับซึ่งมา 3 ตัวด้วยกันครับประกอบไปด้วยเดียวปิโลนะครับตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะครับมี Power Nedved นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คืออันเดปิโล3ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่แย่นะสำหรับ 3 ตำนานบอกเลยว่าปิโลเนี่ยเปิดบอลแม่นนะครับโอ้โหใช้ได้เลยแล้วก็เน็ตเวดเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่บอกเลยว่าเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ส่วนเดียเปโลเนี่ยบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่หน้าต่ำที่สามารถทำชิ่งปั่นเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับงบวันนี้800ทองครับไป ลุยกันเลยครับสำหรับแพ็คแรกใครที่เปิดเนี่ยช่วงนี้บอกผมได้นะครับว่าใครล่าอยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับสำหรับแพ็คนี้นะครับเรียกว่าโอ้โหตัวแรกก็เจ๊งแล้วครับไปครับครั้งที่2นะครับใครเปิดแพ็คนี้นะครับ Iconic Moment ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่ายังตามล่าหาแพ็คนี้กันอยู่นะครับไปครับครั้งต่อไปครับจะได้ใครครับ ขอแบบแจมๆตกอิตาลีก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องลุ้นให้เป็นอิตาลีครับถึงจะได้ลุ้นครับแล้วยังไงครับอิตาลีนะครับขอเป็น Iconic Moment ประเดิมสวยๆครับโอ้โหเป็นเบอร์99ของโรม่าครับ โอ้บอลเงินด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเราแบบว่า มา ตามล่ากันขำๆครับไปต่อเนื่องครับครั้งที่3จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับแพ็คนี้ลุยครับ ขอดีๆครับขอตกอิตาลีก่อนครับสำหรับแพ็คนี้แล้วยังไงครับโอ้โหไปอังกฤษครับขยับไปเลยครับ ผ่านไปให้ไวนะครับสำหรับแพ็คนี้มาครับครั้งที่4ต่อเนื่องครับครั้งที่4จะได้ใครครับ มาขอแบบแจมๆนะครับลงอิตาลีแล้วลงอิตาลีครับอย่างนี้ได้ลุ้นนะ มา แล้วโอ้โหเป็นเบอร์2ครับบอลทองของ JUVENTUS ครับแม่ยังไม่มานะสำหรับ Iconic Moment ใครที่เปิดไปกี่ทองเนี่ยบอกผมได้นะครับว่าเปิด500ทองแล้วได้เดียปิโลนะครับเปิด300ทองแล้วได้เน็ตเวทอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไปครับครั้งที่5จะได้ใครครับ มาฮะ ขอตกอิตาลีโอ้โหไปไกลครับอย่างนี้ขอกดข้ามเลยนะ มาแพ็ค Iconic มาให้เปิดทั้งทีครับเราจะพลาดได้ไงนะครับสำหรับ Iconic ไปครับเรียกว่าต้องได้สักตัวนึงครับคลิปนี้ มา แล้วก็ตกอิตาลีครับเยี่ยม จะได้ใครครับแล้วก็เป็น JUVENTUS บอลดำครับ ผิวอย่างนี้เบอร์14เป็นแบลสมาตูดี้ครับ โอ้โห ก็โอเคนะบอลดำมาก็แต่อยากได้ Iconic ไง ไปครับครั้งรองสุดท้ายจะได้ใครครับแพ็คนี้ ขอแบบแจมๆนะครับ แล้วยังไงครับตกอิตาลีครับอย่างนี้ได้ลุ้นนะฮะอย่างนี้ได้ลุ้น แล้วเป็น JUVENTUS ครับเบอร์28บอลเงิน โอ้โห มันไม่ใช่ตำนานไงไม่ใช่ Iconic ไงฮะโอ้โห ไปครับไปต่อเนื่องครั้งนี้ครั้งสุดท้ายขอแบบใครก็ได้1ตัวนะครับ มาฮะ จะเจ๊งหรือจะคุ้มนะครับแล้ว โอ้โหไม่ตกอิตาลีโอ้โหเจ๊งยับครับ800นะครับผมว่ามันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดแล้วล่ะครับอาจจะเป็นแบบว่าเปิดยากนิดนึงนะครับกลับมาครั้งนี้ซึ่งใครที่รอแพ็ค Iconic Moment เนี่ยบอกเลยว่าเปิดกันไปยาวๆครับเรียกว่า1เดือนเต็มนะครับสำหรับแพ็ค Iconic อาทิตย์นี้เป็น JUVENTUS อาทิตย์หน้าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นอะไรก็เรียกว่ามีติดต่อกันเลยนะครับ1เดือนก็สำหรับใครที่อยากตามล่า Iconic Moment ครับก็เก็บเงินเก็บทองไว้ดีครับเรียกว่างบหนาเนี่ยจัดได้เลยนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ